อาชีพที่คนรู้จักน้อย แต่มันเลี้ยงครอบครัวของผมได้จริง ๆ คนทั่วไปไม่เข้าใจว่าการขายภาพ การขายไฟล์ดิจิตอลมันคือการสร้าง Passive Income ที่โตได้จริง ๆ ผมแค่วาดรูปด้วย iPad ด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วอัปโหลดไปไว้ใน Microstock โดยที่ผมไม่ต้องใช้หน้าตาออกกล้อง ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องยิง ad ใช้แค่ iPad หนึ่งเครื่องในการทำงาน ผมก็เริ่มหารายได้ได้แล้ว ผมเริ่มจากยอดโหลดที่เป็นศูนย์ ตอนนี้มีคนโหลดภาพของผมทุกวันจากทุกที่บนโลกใบนี้ ผมขายงานได้ตลอดเวลา ไม่ว่าผมจะไปเที่ยว อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ มีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของผมมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลา ผมไม่ได้รวยนะ แต่พอผมมีวิธีหารายได้เสริม ส่งเงินกลับบ้าน เลี้ยงดูครอบครัว แบบไม่ต้องกดดันเหมือนเมื่อก่อน ชีวิตของผมก็อิสระและโฟลว์มากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าอาชีพ Stock Photography มันทำยังไง ตามผมมาได้เลย